นี่มาแล้วเอาแล้วลงมาก็โดน โอ้โหโอ้โหโอ้ยเสร็จพี่เรียบร้อย Titan Slayer กันไปอีก ว้าวเรียบร้อย Beyond Godlike บินแล้วครับผมอันนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหนัดเดียวหมดหลอดเลย <laughs> เอาเชลไปเอาเสาขวาดีกว่าครับผม <laughs> โอ้ดูวิ่งโคตรเร็วเลยวิ่งโคตรน่ารักเลยดุกดิกดุกดิกบึ้มโอ้โหลงไปจึงหนึ่ง มา spear spear ว้าวว้าวเฮ้ยเกาะแตกแล้วอะ มา ฮาเลลูยาแอบ <laughs> เฮ้ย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 ของใครเนี่ย มาครับผม ว้าว เฮ้ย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 โอ้ โคตรแรงเวอร์เวอร์มาก อย่างงี้ต้องเอาไททันแล้วครับผม อีเทอร์ครับผมใช้ Glaive กับ Lance นะมา ตะกี้อยู่ไหนไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเฮ้เฮ้ปื้ม ปื้มอีกนัดเดียวเรียบร้อยไปไง เจอปืนประเภทเดียวกันเข้าไปเป็นไง อุ้ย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 ดีนะมี control anti control หนึ่งอัน มาครับผม เฮ้ยอะไรยิงข้างหลังเนี่ย ค่อยๆดูไปครับผม โว้โว้โว้หมิงหมิงหมิง <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นแล้วมา ป้าป้าผู <laughs> ครึ่งหลอดนัดแรกเก็บนัดที่สามไว้ครึ่งหลอดว้าวเลยถ้า Slayer กันเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาอีกทีอีกเรียบร้อยที่พวกคิวไป ว้าวเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมา เสร็จไหมเรียบร้อย Rampage ครับผม สุดยอดอ่ะ โอ้โหคือแบบเฮ้ยปืนนี้ต้องรอจังหวะนะแล้วนัดที่3เก็บไว้ให้ตัวเจ๋งๆนะ <laughs> อุ้ยเพียบเลยเฮ้ย สายการบินเพียบเลยเว้ยเฮ้ย นี่ให้เกินระยะว่ะ มันรู้ตัวป่ะมันรู้ตัวป่ะ ว่าเรามาใครเนี่ยนี่มาแล้วเอาแล้วลงมาก็โดน โอ้โหโอ้โหโอ้ยเสร็จพี่เรียบร้อย Titan Slayer กันไปอีกว้าวเรียบร้อย Beyond Godlike เฮ้ยปืนแรงนะแล้วแบบด่านที่ไม่กว้างมากเฮ้ยมันทำงานได้โอเคมากเลย ถ้าเกิดเจอด่านไกลๆนี่อาจจะแย่ครับผมเฮ้ย Skyros ครับ โอ้โหเฮ้ย <laughs> เฮ้ยแรงไปปะแรงไปปะ ว้าว แรงเวอร์ Skyros กิ้งอยู่ไหนนั่นน่ะ โอเคโอ้โหหายตัวไปที่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้สวยไปเฮ้ยมันหลบหลังตึก เป็นเสากลางเสากลางครับผม โอเคหลบก่อนนะหลบก่อนนะ มานี่มานี่บินมานี่แหมไม่ได้เกรงกลัวเลยเสร็จไหมเสร็จไหมโอ้โหเฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้เดี๋ยวรอก่อน อีก4 วินาทีเท่านั้น ไอ้นู่นครับผม ถึงไหมอะ เอานี่ก่อนละกันครับ ป้าบป้าบ เรียบร้อยไปโอ้โหคือแหมขาดจังหวะนะไม่ไง เริ่มคิวใหม่ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ซะหน่อยอะซะหน่อยอุ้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 ย ไอ้คุณ600 เมตรไอ้นี่อีก โอเคครับมีหมอดีนะช่วยฮิวให้เรานะโอ้ยเนิร์ด เนิร์ดรอ skill ครับผม เล่นพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะ ขึ้นไม่ได้โดนบลายแน่ๆไอ้นี่ก่อนแล้วกันครับผม เปิบ มาโอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บปวด ว้าว ผมมันลงหลังตึกหลังตึกนิดเดียวโอ้โหไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ โอ้ยเฮ้ยนี่ก็ได้เฮ้ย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 ข้างหลังข้างหลังลบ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  หมอครับหันหลังเลยครับหมอครับ <laughs> โอ้หมอไม่หันหลังอยู่ผมหน่อยครับพี่ครับผม โอ้ว้าวบินมั่งครับบินมั่งแล้วมาเจอกันมา ว้าวว้าวโอ้อยู่บนตึกอีกก็เสร็จดิอยู่ก็เสร็จดิ นัดสุดท้ายเรียบร้อยแหมอยู่บนหลังตึกขนาดนี้นะ อยู่เองก็ได้หมอไม่ง้อเองหรอก โอ้ยโอ้ย Nether รีบเลยรีบเลยนี่300 300 300พันแหมอยู่หลังตึกอีกโผล่มาออกมา เฮ้ยนี่ครับผมเฮ้ยเสาแน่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 พี่อยู่อย่าได้แอมอย่าได้หวัง รอก่อนรอก่อนเสร็จไป แรมเพจกันอีกรอบนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูชดอครับ ลูชดอครับเสร็จนะครับอย่างเงี้ยนะครับเรียบร้อยเป็นสเลเยอร์ นี่นี่นี่เครปีเครปี อุ้ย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 บินแล้วมา เสร็จเรียบร้อยไปอีกครั้งนะครับผม Beyond Godlike กันไป เกิดไหมเกิดไหมเกิดไหม โอ้โหโอ้โหครึ่งหลอดแล้วว้าวเอเลบัสเอเลบัสเอานี่ก่อน ไทฟอนไทฟอน ว้าว มาบินบินไซเรนไซเรนโอบินอยู่หายตัวหนีกันเลยหายตัวหนีกันเลย บินแล้วครับผมอันนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหนัดเดียวนัดเดียวหมดหลอดเลย <laughs> ไอ้เน่ไอ้เน่ไอ้เน่ เสร็จไปอีกตัวเสร็จไป ไทฟอนครับผมเคลียร์โล่ให้เพื่อนก่อน โผล่มาเลยก้าวโผล่ไอ้นี่ก่อนเลยไซเรนก่อนเลยแหม มาจึกจึกอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะฮะฮะ เสร็จกลางอากาศนะโล่งกลางอากาศเลยนะ เสร็จนะ โดนไปครับผมโอ้ยโดนโดนเฟนเลียโดน เฮ้ย ยิงเฮ้ยด่านแค่นี้เฮ้ยยิงดีว่ะ โคตรมันเลยอ่ะ แล้วปืนบลายมันก็ไม่ได้ค่อยสนใจอะไรเรารอจังหวะไงเขาก็ไม่ได้สนใจเราเราค่อยขึ้นบิน ว้าวอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเค วู้ฮู้นะ แม่8 ล้านครับผม14 คิว3เสา <laughs> สุดยอด ครับ เอาอยู่ข้างหลัง สองเฮ้ยอย่านิ่งดิ อย่านิ่งดิ เรียบร้อยไป โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว ก็โดนไปเด้โดนไปเด้ มาเกิดไหมล่ะเกิดไหมล่ะ ว้าวว้าว เฮ้ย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  gravity ครับโคตรเกลียดเลยโอ้โห ไม่ใช่ gravity ธรรมดาด้วยนะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรตัวอะไร โอเคครับตัวนี้ครับ มามามา หลบหลบหลบมาครับมาครับ ป้าบ แองเกอร์แองเกอร์ ทันเหรอทันเหรอหลบทันเหรอ เฮ้ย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  โอเคครับช่วยเพื่อนก่อน อ้าวก็มาสิ ก็มาสิ เรียบร้อย <laughs> แหมโคตรห้าวหาญห้าวหาญ โอ้โหนี่เอ๊ะอินทราตัวนี้ยังอยู่ครับ ว้าวตัวนี้600 เมตรไม่เอาไม่เอาไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ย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 เพื่อนเรา โอเคเพื่อนเราจัดการได้แหละ ว้าว โอเค เราจะต้อง แอบก่อนแอบก่อน โอ้โห มา corner shoot corner shoot โอ้โหเมงเมงซัดเมงภาพ ภาพ เศษพี่เศษพี่ ฮิวก่อนอีกทีนึง มาเด้ก็มาดิโอ้โหหลบหลบครับหลบก่อนมันไม่หลบมันหลบแหมมันจะไม่เดียวคนเดียว เรายิงฟรีๆไปก่อนครับผมเขายิงเราไม่ได้ โอเคเราต้องหลบไปก่อน เราหลบไปก่อนจ้า เอายังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหมปืน500ก็ซ่าเหลือเกินนะครับ โอ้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  มาโอ้ยโอ้ย <laughs> ว้าวเฮ้ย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 เราโล่งเราโล่งไปเราโล่งไปครับเราหลบข้างหลังก่อนโอเค เนี่ยแล้วมาไฟก็อยู่ตรงนี้นะไฟก็อยู่ตรงนี้นะ เหลือแค่2ตัวเท่านั้น3 3มา เราก็ต้องแบบ หลบก่อนครับ เดี๋ยวเขาบินเดี๋ยวเราต้องรอเขาบินก่อนเสร็จแล้วเราก็จะบินทีหลัง อย่างเฟี้ยว เราบินก่อนเลยก็ได้ EMP ไม่ให้เขาบินครับไม่ทันแล้ว ว้าวว้าวว้าว หลบก่อนหลบก่อน โอ้ ยังไงต่อครับยังไงต่อครับ หลบสิจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยนู่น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  เรียบร้อยไปไอ้เมิกไอ้เมิก โอ้โหบลายบลายบลายเรียบร้อยครับผม อยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นแหมอยู่สักไกลเชียวมีเกิดไหมตรงนี้มีเกิดไหม ไม่เป็นเลียครับ โอ้ยโอ้ยหลบหลบ <laughs> โอเค เปลี่ยนเป้าอีกโถ หมอบินสูงสุดได้แค่นี้ วืดวืด มา จะไปไหนเซราฟ เรียบร้อยวู้ฮู้ โอเค มีอีกไหมครับ ไม่น่าจะเหลืออะไรนะ มาจบไป วู้ฮู้ <laughs> เฮ้ยมันว่ะ จะได้ ก็เดดแมทครับผม7 ล้านครับ6 คิวว้าว